โอ้ยนานเกินทีนู้นนานเกิน
โนนอีกแล้วอ่ะโนนอีกแล้วอ่ะ
ใช่นอน
ตึงๆแล้วกัน
เออ
ไปเจอแล้วพี่
ใช่เหรอเคยเจอแล้ว
เคยเจอ
ตึงอยู่ตึงอยู่
ใช่เหรอเดี๋ยวเลย
เราเราแบบแจ้งกันแบบปวดหัวเลยอะ
โวยวายป่ะช็อตโวยวายป่ะตอนนั้น
จริงเพื่อน
ปวดเขียว ปวดทั้งวันอ่ะวันนี้พี่เนิร์ด
ไอไอที่บวก
ชื่อเสียงผมหมดโคตรไวเฮีย
ไอที่บวกบวกดอกของของท้องถิ่นเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องกดใน kiosk ใช่ปะ
เออไม่ต้องไม่ต้องกดผมเผล
กดโคตรบ่อยอ่ะ
เออ อันนั้นมัน drop การ์ดเอาไว้ drop การ์ดอ่ะเขาบอกเอาไว้ทำการ์ด
ยี่สิบ
เลยไอยาเพิ่ม drop จริงๆคือสีชมพูแต่ไม่เคยมีขายเลย
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ขวา
เฮ้ยมาดีแต่ตรงผมตรงนี้หล่อว่ะ
เออพี่เขาเท่อะ
เออ
อ่าแสบคอ
เออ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 
อยู่ไหนเดินมานะไอ้เนิร์ฟเดินมาพี่ต้องเปิดกระเป๋า
ดูไอ้ดอก
เรียกอะไรนะเรียกอะไรนะ
สิบแปด
แปด
ระดับซ้ายบน
ยี่สิบพี่จง
พี่จุ่มเป็นที่อะไรอ่ะ
เปล่าไม่ไม่เป็นไร
เฮ้ยมองครับเลย
จบไร
เอ้าเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเข้าผิด
อุ้ยมันเต็มมันเต็ม
อุ้ยมันดันเหรอวะ
ไม่หรอไม่เอาเลยเหรอ
มันบุก
มันดันเลยเดี๋ยวมันเข้าก่อนเนอะนะ
เยอะมาก
เขาทงโคตรเยอะ
เอ้ยเอ้ยแล้วมาสุดนี้
แดง
ไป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 
เออยาแม่งเกิดฝั่งนู้นหมดเลยกูเพิ่งขับมาฝั่งนี้
เดี๋ยวไปฆ่ามันในดอทดิ
อะไร
ครับ
ประมาณเจ็ดแปดตัวนะพี่
ปืนเอาปืนเอา
โชคมาแล้วบอกด้วยแต่งตัวแป๊บ
เออแล้ว
เออยังไงอ่ะ
พี่โชคพี่โชค
อันนี้จำไม่โดน
กินข้าวอยู่
อะไรไอ้ดอกมันนะน้อง
ว่าไง
ว่าลูก
ตายตาย
แปดพี่แปดพี่
ไอ้กูไปไหนอ่ะ
ตัวพี่บ้านแปดตัว
ตายไปสองอ่ะตอนเนี้ย
ไอ้กู
เร็วเร็ว
หลับหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยกูหลับหรือเปล่าวะ
เก้าพี่เข้าวงมาแล้วเก้าพี่เก้าพี่เก้าตัว
งั้นพี่เก็บยานี่นะ
ไปเอาไปจะไปเอากระสุนก่อน
พี่กลัวหายไปไหนอ่ะ
เออไอ้กูมันหลับหรือเปล่าวะ
กูก็ว่าไม่มีใครช่วย airdrop ไอ้โก้อยู่ไปไหน
ไอ้กลัวมึงอยู่ไหนเนี่ย
น่าจะไม่อยู่
แม่ขอ
อย่าบอกนะสิบเอ็ด
เมื่อกี้ แต่ตลับมันก็ไม่ได้เรียกนะ
สิบเอ็ดคนนะเราอ่ะ
แมปพี่
เออโอ้โหดิไปก็ไม่เอาใครเลยไม่บอกไม่ได้เลย
ไมค์ครับไงใจไปอยู่ไมค์ครับแล้วไง
เออไม่เอาใครเลย
อยากไปขุดหินขุดไม้แล้วไง
สี่ห้า
เอ
เกมนี้ก็เป็นแมตช์แมตช์สุดท้ายแล้วทางนั้นทางนั้นถ้าเฮียกลัว
สิบเอ็ดใช่พี่สิบเอ็ดคน
แม็กกระสุนนะ
อ่าเฮียเจสออกออกแนวลูกขี้เกียจมาแล้วสัตว์เฮียเจส
ไอ้เฮียกลัวหายอ่ะเลขอะไรนะ
สิบเอ็ด
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้โห
ไปไหนมาขยะ
ไปห้องน้ำมาพี่ปวดท้อง
ท่อยังยาว
เอาดีไอ้เหี้ยกูว่าน้ำท่อมเดือดแน่เลย
หน่วยยา
เข้าเกมมามึงรีบเข้าเกมมาเลย
ท่อเดือด
ยาพี่เยอะจัดน้องยาพี่เยอะจัด
ไปแล้วไปอุ้ยกูชุบกูชุบกูชุบโชค
ล้มหนึ่ง
อุ้ยสวย
กูชุบโชคอยู่
ปืนกลางไม่ล้ม
ก่อสร้างด้วยก่อสร้างด้วยก่อสร้างด้วย
ปืนก่อสร้างล้ม
พี่ชุบอยู่ใช่ป่ะพี่เจ
ปืนกลางล้มล้มสองปืนล้มสองไม้ล้มเอ้ยมาตานี้กูแม่นตานี้กูโหดมากล้มอีกล้มอีก
ต้นหลวง
ไม้เล่นไปเลย
ตานี้กูแม่นมาก
ไป
ปืนปืนก่อสร้างล้มอีกรอบนึงมาเชเตะกลางล้ม
ตาย
หลังบ้านเข้าตัวนึงหลังบ้านเข้าตัวนึง
หลังบ้านเข้าหลังบ้านเข้าสนาม
พี่ไม้ไม้มันมาซ้ำผมนะ
ไม้ไอ้เหี้ย
ปืนกลางทางอ่ะ
โอเคเห็นแล้ว
เห็นละเห็นละ
กลางกลางทางก่อสร้างนะปืนอ่ะ
ล้มกูล้มกูล้มปืนอีกตัวนึงน่าอยู่บ้านฟ้านะ
ก่อสร้างก่อสร้างปืนอีกตัวอยู่ก่อสร้าง
โอเค
หมวกขาวหมวกขาวปืนอ่ะ
โอเคโอเคโอเคไอ้น้อย
มาหนึ่งไปมาหนึ่ง
ปืนล้มอยู่
เอามาดิเซิร์ฟ
ได้ได้
โอ้ยเหี้ย
ปืนก่อสร้างล้มปืนก่อสร้างล้ม
ปืนล้ม
ใครแทงผมบ้าง
เฮ้ยเลยเชื่อไม้เลยไปไปทะลุไปเนิร์เนิร์เนิร์ทะลุไปเก็บโอเคไม่เป็นไร
ผมเองผมเองผมผมเก็บนะ
เฮ้ยเอาปืนดิหัวขาว
ยังล้ำอ่ะ
ไปเวทน้อง
เฮียเวอร์จัด
เก็บอยู่เก็บอยู่จงเก็บอยู่จง
เอ้า
พี่
เฮ้ยว่า
หลอกหลอกหลอกเฮ้ยเหลือสามสามไอ้โชค
แล้วเก็บ
ปืนตายปืนตายพี่
เก็บอยู่ปะ
เฮ้ยเวทเวทฟอร์มยืนนิ่งไว้เวทฟอร์มยืนนิ่งไว้
ฟอร์มอยู่ฟอร์มอยู่ฟอร์มอยู่
เวทเก็บ <laughs> คิดว่าเวทเก็บ
โอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยหัวใครบ้างวะ
จะหลอกฝั่งตรงข้ามต้องหลอกพวกตัวเองด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ชุบอยู่ชุบอยู่
ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่ากูนึกว่าเวทเก็บ
เวทเล่น
เฮ้ย
เอ้ยช่วยไอ้เวทดิ
เฮ้ยลูกกระสุนเหลือนัดหนึ่งนะ
สวยพี่เนิร์ด
ได้ได้ได้อยู่
แล้วผมมา
เฮ้ยชุบปืนมาดิชุบปืนมาดิ
ปั๊บปั๊บ
ได้เห็นไหม
ผมไม่เห็นเวลา
ทันแล้วปะ
น่าจะได้แค่ชุบ
ไอ้ไหนวะไอ้ปืนอ่ะ
ไอ้ดอกบ้านเราไอ้โง่
กระสุนนะกระสุน
ผมต้องการยาจังเลย
หลังบ้านมันรอไอ้ดอกเลย
พี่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 มาที่มาที่พี่ยายาแบ่ง
ยาพี่เยอะจัดเยอะจัด
ผมไม่เห็นไอ้ดอกผมไม่เห็นไอ้ดอก
พี่เลขสี่พี่เลขสี่
ไปซ้ำ
อะไรอะไร
เลขสี่พี่เลขสี่พี่เลขสี่
เรียกอะไรอ่ะ
ปาด
ปาดปาด
ไอ้ตรงไหน
ไปแล้วไปแล้ว
เวลาวะ
เลขสิบสาม
ไม่กลัวมึงเห็นดอกปะ
เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นปะเพิ่งเห็นเมื่อกี้มันยังไม่ตกเลยตอนนี้
อย่าให้ไปไก่ไปดิ
ไปอยู่นะไปอยู่บ้านมัน
เลขสิบสามเลขสิบสามเอาลูกหมด
พี่ได้ยัง
อุ้ย damage หนักมากโอ้ยโดนตีหลังตาย
เก็บได้สามเลขสิบสาม
ไม่ได้พี่โชค
เอาเอดอ
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่
ตายตาย
โอ้ยทางนั้นตายนะไม่ได้ cancel แล้ว
ผมไม่เห็น
กำลังไปกำลังไปเฮ้ยมีตัวกำลังวิ่งมาบ้านบามเห็นแล้วใช่ปะ
สัตว์เอ้ยนิ้วแข็ง
โอ้ย
ที่ปวด
เก็บใหม่แล้วก็แบบ
ได้ดูซะก่อนได้
กำลังกำลังจะเก็บ
ไม่ออกกันดิ
ล้มหนึ่ง
โอ้ยไม่ได้พี่เนิร์ดแคนเลยแคนเลย
พี่ไม่ยิงนะตัวไม้ใกล้อ่ะเห็นปืนแล้วแต่เห็นปืนแล้ว
พี่นัทช็อตโชว์
เอามันเก็บ
It's time to show
เว้ยได้
ปืนสองตัวนะ
เฮ้ยมาบีได้ปะ
กำลังไปกำลังไปแต่แต่แต่ไม่รู้จะถึงเปล่าโดนนัววะตายปะ
โอ้ย
โดนโถมบี
เฮ้ยใช้ได้ว่ะเฮียเฮ้ยทีมนี้ใช้ได้ว่ะเข้าบีเราเข้าบีเราเข้าบีเราน้อง
เฮ้ย
ทีมบุกอ่ะเข้าบีเราทีมบุกอ่ะ
เฮ้ย
หัวแตก
มันจะเก็บบีแล้ว
เข้าบีมันเดี๋ยวพี่มันเพิ่งเก็บเอไปเข้าบีมันเข้าบีมันเข้าบีมัน
ไม่แต่บ้านบ้านเราแตกนะ
มันแตกกัน
คนที่จะตายมาเนี่ย
แล้วผมมาบีแล้วด้วยบีเราอะ
งั้นงั้นงั้นกันงั้นกันไปเลยงั้นกันไปเลยเดี๋ยวผมบุกเลย
โดนเบิ้ลแต่กลัวจะโดนเบิ้ลเลยดิน้อง
เฮ้ยไอ้ตู้ตู้คอนเนอร์คันนึง
คอนเนอร์เป็นไงพี่ตู้คอนเนอร์
ตัวดำ
อ้อนเอาเอมันก่อนอ้อนเชื่อพี่ง่ายกว่า
แป๊บนึงแป๊บนึง
ได้กันบี
อ้อมว่ะ
ตาย
กูล้มกูล้มกูล้ม
น้องจะชูไหมพี่
ยูเองยูเองไปเรื่อยเลย
โชว์กันพี่โชว์กัน
สวยน้องโอ้ยเยี่ยโชคแบบเอาจัดไม่หม่งเลยไอ้สัตว์
ใจเย็นพี่
เคลียร์เคลียร์บีเคลียร์น้อง
เข้าได้นะพี่
ได้ไหม
เออรถพี่พัง
โดด
เก็บเอ
เราวิ่ง
เก็บเอเราอยู่นะมันฟรีเราอยู่คนนึงเห็นปะ
ไม่ได้เก็บเอ
ไม่ไม่เก็บเอไม่ได้
กลางไปอ้อนอยู่ข้างหลัง
แค่แล้วไม้ตัวเดียวเว้ย
เฮ้ยปืนอยู่ตรงกลางพี่
โอ้โห
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
ลองไปช่วย
นี่ไงมุงไม้ของแท้พี่
ฉีกผมวิ่งฉีกเลยเนี่ยตั้งใจวิ่งฉีกอ่ะ
ตายตาย
ปืนล้มปืนล้ม
เก็บตาย
ยกยกยก
ปืนล้มปืนล้ม
พี่โยนอะไรพี่โยนอะไรพี่โยนอะไร
หกเรื่องตั้งใจวิ่งฉีกอ่ะโดนภาพไปตรงอ่ะ
ฮัลโหลดัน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 ไปเอาบีมันต่อหน่อยดิดันดันไปฆ่าบีมันต่อหน่อยฆ่าฆ่า
พี่เจสผมไปนะพี่
เราไปช่วยฆ่าบีนะ
เจสผมไปนะ
เลยหก
ไอบีเจไอบีเจไอบีเดินวิ่งคู่กูเฮ้ยใช้ได้ว่ะทีม
เขียวไม่ทัน
มันอยู่
ป่าสามตัวแล้วอ้อน
ล้ม
เอามาเช
หลังรถล้มหลังรถล้มหลังรถล้ม
ทีเดียวเซิร์ฟ
หลังรถล้มตัวนึง
ผมไล่ปืนให้ผมไล่ปืนให้
จะโดนกู
airdrop
ฆ่าเยอะดีกว่า
ตายพี่
รออยู่แล้ว
ไอ้ก็ไม่เดี๋ยวดอก
ปืนอยู่รถ
อ๋อสาม
ปากหลามน้องปาก
ไม่ airdrop airdrop กำลังตกพี่
สวยเพื่อน
ตายปากหลามตาย
อยู่บนรถบ้านนะพี่
เอาอีกแล้ว
ไปพี่ตามมันไป
ลองมงลองมงเฮ้ยมึงตื่นแล้วมึงฟันมึงฟันกำแพงไอเวสไอเจสไอมึงฟันกำแพง
เฮ้ยให้ปล่อย
วิ่งซ้ายมันวิ่งซ้ายมันเอาฟันกำแพงโอ้โหซ้อมน้อยจัดไอเจสต้องไม่ถีบน้อง
จริง
เออ
พี่เซิร์ฟเทนเลย
เฮีย damage สาม
ถีบเฉยเลยเจส
สวัสดีปืนจ๋า
ตายตาย
เดี๋ยวมันมาโถมดีอยู่มีกระสุน
ยิงมาดิยิงมาดิ
เหลือสามนัดเอง
เกี่ยวแม่งต่อเลยนะขอบวงอ่ะหมดเลยขอบวงอ่ะ
ไม่มีใครมี
อันนี้ปากหลามมันนะที่อยู่กับผม
ไม่ได้เลย
เก็บได้นะ
เบิดรถหนีได้เฮียโคตรขี้กลัวเฮีย
ไม่มีใครเก็บเหรอเก็บแล้ว
เก็บตรงไหนเก็บตรงไหนผมกลับมากันบ้าน
ไม่มีใครเก็บเลย
สองคัน
ผมไปกลับไปเก็บเอง
มันกลับไปเอ้ยมันจะไปเอมันจะไป
ลงไปโรงพยาบาลลง
โอเค
ปืนปืนปืนหลังกระลาเลย
ถ้าเก็บชิวกลับมาการเอหน่อยถ้าเก็บชิวกลับมาการเอหน่อย
ผมกลับอยู่ผมกลับอยู่กลับอยู่
มันเก็บแล้วนะ
ปืนล้มปืนล้ม
มันเก็บแล้วมันเก็บแล้วมันเก็บแล้ว
ล้มอีกล้มอีก
ปืนอยู่หน้าร้านเขียว
ปืนบ้านเขียวปืนบ้านเขียวตัว
เนี่ยพี่รอจ่อบีดิจะใช้สูตร
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
น่าได้อะ
ไม่ทัน เดี๋ยว
แล้วไปบีแล้วไปบี
อุ้ยโทษบามพี่ยืมให้ไม่ทันหรอเมื่อกี้สวย
โทษไป
เอาละเล่นเลยเล่นเลยโชคชุบไอ้โชคชุบไอ้เวทไปเวทไปเล่น
ปื ปืนมันอยู่ตรงอันนี้พี่สี่แยกบ้านแตกนะพี่
โอเคสวยตาย
หลังคาเต็มเลยอ่ะ
ปืนกันปืนกัน
กระสุนน้อยว่ะพี่เนิร์ด
สี่ตัวนะพี่ห้าตัวพี่ห้าตัว
ได้
มารอแม่เราเพื่อนมาบุกก็ได้เพื่อน
ผมมาแล้วนะ
บุกเลย
ผมมาแล้วพี่เนิร์ด
มันตายห่าหมดแล้ว
ฆ่าก่อนนะฆ่าก่อน มันมาไล่ผมปะเนี่ย มันมาไล่ผมตัวนึง
เยอะ
สองตัวอยู่ผมสองตัวอยู่ผม
เฮ้ยไอตัวตัวขึ้นไปบนบนอะไรนี่ใครอ่ะเดี๋ยวยิงให้
โอ้โหต้องหัว
ไปใครหลับได้ปะหัวได้
เก็บได้ปะเก็บได้ปะ
ได้ได้เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบ
เล่นก่อน
เก็บอยู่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 
โอ้ยเชี่ยโดนเยอะปะเนี่ย
ไม่ไม่เดินทางกลางอุ้ยยี่สิบเก้าแล้ว
เหลือสองที่อ่ะถ้าฉลามแทงอ่ะ
ฉลามตายแล้วฉลามตายแล้วอุ้ย
ต้องแคนแล้วเก็บไป
ไม่ต้อง
ผมมีตายไม่มีตาย
ได้ได้
มีตายแค่นั้นแหละ
ได้ได้
ผมรอไอ้ดรอปนะ
มาเชมาว่ะเซิร์ฟ
เอาไม่ตื่นเหรอ
เหี้ยละโดนแล้ว
อ๋อตาย
เราไม่มีเอแล้วใช่ป่ะ
ไม่มีเลยพี่
ไม่มีไม่มีโชคกูเพิ่งตายโชค
ชุบแล้ว
มันมาบีละเข้าสอนอ
เจ๊พี่
อันหนึ่ง
โดนไล่กดยับเลยวะ
กี่วีแล้วพี่กี่วีแล้วกี่วีแล้วกี่วีแล้ว
คนสี่คนสี่คนปืนปืนอยู่ปืนอยู่เสาไฟเสาแดงเสาแดง
เจ๊พี่เชื่อผม
บ้านแดง
ตายเอ้า
บ้านแดง
ไม่เกิดได้ชุบมันเลย
เก็บมีเรานะพี่
เห็นแล้ว
ไม่เป็นไรชนะแล้วน้อง
ปืน reload
อย่าให้มันเอาดิ
อันนี้ห้าสิบวีท้ายปะ
โอ้โห
อย่าให้มันเอาบีนะ
ป่าแล้วพี่ป่าไปแล้วป่า
ป่าไปแล้วใช่ปะเอาสวย
ไปดู
เฮ้ย
เฮ้ยมันเก็บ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 ตัวตัวเก็บหน้าสวยไม่ทันละไม่ทันละ
เฮ้ย เจ เค เนิร์ก
ปืนตายปืนตายปืนตาย
ตาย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 หมดอุ้ยเหี้ยกูโดนโอ้โหกูโดนมาฉีดได้ไง
โทษทีพี่เซิร์ฟพี่
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรหมดแล้ว
ไม่ช็อตเมื่อกี้เรากลับกลับมาช้าแล้วจากจากบีมันอะ
หิวฉันหิวฉันหิวครับกับ
เพราะว่าเพราะว่าเรียกเรียกว่าถ้าเก็บฟรีก็คือให้กลับมากันเอเลย
ไม่ชอบหิวอย่างเดียว
ปืนมันมาช้ามากเลยนะเมื่อกี้นะ ถ้าเพื่อนเราวิ่งกลับทางไอ้บ้านเขียวอะกลับจากบีมันอะคือคือมันตายฟรีแหละ แล้วนะครับ
โอเปโก้ต่อยพี่ไหมน้องเปโก้
ไอ้เหี้ยกลัวมันอู้ไอ้สัตว์ต้นเกมอ่ะไอ้เหี้ยที่มันเป็น
เออมันพาเสีย
airdrop ให้ฟรีเขา
พี่
แจก airdrop เขาเฉยไอ้สัตว์
ขี้แตกก็ไม่บอกเขาเออ
บอกแล้วพี่ว่าไปห้องน้ำ
ไม่บอกว่าขี้
ครับ
พี่เล่นในเนี่ยเนี่ย
แล้วเข้ามายังอ่ะแล้วเข้ามายังอ่ะ
เข้าแล้วพี่เข้าแล้วเข้าแล้วพี่
ไม่เห็นอีหนูอีหนูกลัวกูว่าอีหนูกลัวไปไหนวะไม่มีคนวิ่งสายตูดเลย
แล้วพี่แต่งตัวพี่เปโกะปะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรโอ้ไม่มี
แสดงว่า
แต่งตัว
เคยแต่งแสดงว่าเคยแต่งตัวเป็นผู้หญิงคู่กับแฟนแล้วถ่ายลง story ใช่ไหมเคยทำไหม
ต้องการอะไร
เคยอยู่แล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
พี่โก้เคยทำไหม
ต้องการอะไร
คู่กับพี่เปโกะแล้วก็ถ่ายลง
เคยอยู่แล้วเว้ยเหี้ยกูอ่ะมึงอย่าฟอร์มเหอะ
ต้องการอะไรจากต้องการอะไรจากพี่อะน้องอันนี้ต้องการอะไร
เอ็กเอ้ยพี่เอ็ก
อะไร
เอาดีสวัสดีครับพี่พี่ชาย
เอ้ยถามทำไมอะ
ทำไมกูไม่เห็นใครเลยวะ
หัวไรสัตว์เหี้ยมาดิเหี้ยหมัดพุ่งไอ้เหี้ยมาดิมาดิ
มาดิมาดิ
เนี่ยพี่เอา วี ไอ พี ไว้ผมไม่รู้ชื่อพี่มันแบบ
มา
ชื่อพี่มันแบบ
แล้วผมรับจัดเหรอแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่อ่ะดูไม่ใช่พี่เลยอ่ะ
ออกเหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพังเลยกันอย่า
เดี๋ยวได้เงินแข่งมาซื้อคีย์บอร์ดใหม่เลยมาเรียบร้อยพอดีเลยเฮีย
ไว้
เอ้ย
มาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยวงดัวไปดิ
จะเป็นต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ
เวลาชงวงโคตรมันอ่ะ
จริงพี่โคตรมันอ่ะพี่
โคตรมันอ่ะวงนัว
ต่อยต่อยแบบคีย์บอร์ดแทบพังอะต่อยทีนึง
อ๋อทีมทีมนี้
แข่งแล้วว่าเฮีย
เอ้าเดินเดินหน่วงให้หน่อยพี่พี่เนิร์ด
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอีกอ่ะ
ตีบอสอยู่
มึงเข้ามึงเข้าแป๊บนึงทีมเดิมเหรอ
ผมเพิ่งเข้าอะไร
ยังไม่จบเลยพี่
ยังไม่จบเลย
คิวคิวยูไอทีไปอ่ะก็ว่าไอ้เหี้ยเหรอวะ
อะไรอะดูใจมันลอยจัดเลย
ไม่ได้ใจลอย
ใจมันหาย
พี่เจอละไมอ่ะ
ใจมันหายละลายละลาย
เฮ้ยเหี้ยอยากลงไปกินสับปะรดว่ะ
ไอ้กลัวมันงอแงก่อนอ่ะ มันไม่เล่นอ่ะ
จริงจริงพี่
กระสุนไม่มีแล้วมันน่าเบื่อ
เฮ้ยใครตดอ่ะ
เข้าไปยัง
เฮ้ยเลิกเล่นเลยแบบนั้นเถอะ
ว่าทำไมไม่เข้ากันไววะ
หมักสักทีดิมั้ง
ไอ้กว่าขี้แตกก็ใหญ่กว่า
หมักสักทีดิมั้ง
ผมหยิบปืน
ฮะ
เฮ้ยไปเอาดิ
ไปพี่อาพี่พี่ลั่น
ให้พี่โชว์เหอะ
ฮะ
ให้พี่โชว์
ยี่สิบ
ให้พี่โชว์
พี่
ให้พี่โชว์
หวยได้คนเก่งไปยังไม่กล้า
ได้นะได้เลยเหรอ
แปดสิบ
ไอ้เหี้ยทุเรศไอ้เหี้ย
ว่าทำไมไปมันยืนเฉียงแบบนั้นอ่ะมันเหมือนอาจารย์เลยดูดิทำไมมัน
ผู้คุมผู้คุม
เฮ้ยจึงไอทีมนี้นี่เป็นทีมที่ซ้อมบ่อย ดูรู้เลย
ใช่เหรอ
ไม่มั่วไม่มั่ว
เออไม่มั่วใช่ไม่มั่ว
ไม่มั่ว
มีทรงอะ
เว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 
เรียกอะไรนะ
สิบแปด
ถ้าคือถ้าแข่ง
ยี่สิบ
ก็คือเข้ารอบมหาเราแน่เย้
เอ็ด
ไปจัด
ไปดับนะไปดับนะ
โอ้ยใครขับอะไรอ่ะ
โอ้ยไอ้กลัวไม่ไม่บูทป่ะเนี่ย
โอ้
ไม่ดัง
โอเคไม่ได้ไป
ดูดูมันมามันมากันคนเก็บไอ้ดับด้วยไอ้เหี้ยคนแย่งไอ้ดับอ่ะคนเป็นงานอ่ะ
เอาอ่ะ
ไอ้ปืนเก็บปืน
ไอเลื้อนอะไรวะ
เออจุดเลี้ยวไม่
ไอ้บ้าปัดปืนนี่เนี่ยพันคอขาวอ่ะเก็บอยู่แล้วก็ข้างบนเก็บ
ต้องจุดเลี้ยวหน่อยพี่
ข้างบนข้างบนเก็บ
พี่พี่เนิร์ดผมผมยิงให้
ไอโชว์มึงเข้าไปสิเฮีย
ได้ไปแล้ววะ เฮ้ยบุกบ้านมาดิบุกบ้านมาดิปืนมาตากระบอกหนึ่งบุกดิบุกดิ
มันดันมันดันห้าตัว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กูมาตรงนี้นะ
มาดิสัตว์
ไปเลยตรงนี้ตรงนี้ไปเลยตรงนี้ไปช่วยไปช่วยบุกเลย
ล้มสอง
ตาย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 
เฮ้ยมีมีไม้ไม้เข้าธงเฮ้ย
นัวนัวนัว
สวยจัด
พี่ดีช่วยหน่อยพี่ดี
ต่อยไหม
เฮ้ยโดนสับโดนสับโดนสับ
ไปดิไปไหนพี่ไปดิโอเคพี่โอเค
พี่ไปพี่อันนี้พี่ไปอันนี้พี่
เข้าตรงไปได้เลย
ใช่ใช่พี่ใช่ใช่
เนิร์กรีไวมีเนิร์ก
พี่เนิร์ดผมอยู่บ้านฟ้า
เนิร์กรีไวมีเนิร์ก
เอาดิไปเล่นเลยไปเล่นเลย ในพุ่มพี่พี่มันไล่ข้ามปากหลามในพุ่มผมหน่อย
มันเก็บ
พุ่มขวาเนี่ย
เก็บมันเก็บมันเก็บ
ทองมาทองมาทอง
พี่เซฟสปินนะ
ทองไม้
ไอ้ไม้ไอ้ไม้ไอ้ไม้อะ
ปืนปืนบ้านฟ้า
ปากหลามไปตัวนั้น
ไม่โดน
แกว่งเลยเฮีย
ปืนอยู่แถวบ้านฟ้า
ลงเลยกลางธง
อุ้ย
ไม่โดนนะน่ะได้ยินเสียงแต่ไม่ล้ม
ปืนล้มปืนล้มปืนล้มหนึ่ง
เก็บพี่เก็บ
ไม้ล้มหนึ่ง
เยอะจังวะไอ้เหี้ย
ไม้บ้านเราล้มหนึ่ง
มันมันเปลี่ยน
ไม้ไม้ตัวไม้ตัว
ไอ้พี่เลยได้ละข้างหลอด
ลงพี่
รีโหลด
ไอ้โชคมันจะตายแล้วไอ้โชคยืนไว้รอรอรอ
เวอร์อันนี้เวอร์เลยอ่ะ
ปืนอยู่ผม
โอ้
โอเคน้องโอเคพี่กด
พี่โชคชุบหน่อยพี่โชค
ไอ้เจ๊
ไป
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
ไอพี่พี่ตัวผมมาชีตัว
ดิวไอ้ใครอ่ะ
เฮ้ยไม้อยู่กูขัดหน่อย
ต้องไปไป
ปืนบ้านฟ้านะ
ปืนล้มหนึ่ง
สวยจุงยิงมาเจ๊น่ะจุงมาเจ๊
ล้มอีก
ไปอยู่
ปืนล้มปืนล้มสอง
สวยสวยสวย
พี่เนิร์ดผมผมได้อยู่
ไปไปน้องพี่ยิงให้โอ้ยเฮียกูเข้ามาใกล้เกินไปหน่อย
ที่ไต่
ปืนตายปืนตายปืนตาย
เซิร์ฟ
ปืนปืน
พี่พี่เนิร์ดมารอย้ำตัวนี้ที่พี่
เซิร์ฟสับดิ
อุ้ย
กูรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
พี่ช่วยพี่ช่วยชีวิตเองไว้
เองเรียกพี่มาใหม่วะน้อง
ลงไปแล้วไง
ไม่กูยิงนะ
เรียกพี่มาฆ่า
พี่ดูก่อน
เฮ้ย
วัดกับแม่
ไปชุบชุบชุบพี่เนิร์ดหน่อยชุบพี่เนิร์ดหน่อยชุบพี่เนิร์ดหน่อย
เออ
หาอยู่หาอยู่ได้ยา
พี่ดันดันมาตกดันมาคนไอ้ดันมาสองคนหน่อยพี่
ไอ้ยี่นี่แข็ง
ไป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 ฆ่าพี่ป้ายหน่อยไปฆ่าพี่ป้ายหน่อย
พี่เราจะตายกันหมด
กูอยู่คนละฝั่งเลยตีโดนหัวกู
เกิดปะ
วิ่งวิ่งตายร้านปืนเลยพี่ผมยิงให้พี่
ยิง
ตายตาย
ยิง
พี่มาดีผมตายนะ
ตายตาย
พี่มาดีผมตายไอ้เหี้ยยืนอยู่คนละฝั่งไอ้สัตว์
มันแกล้งแกล้งทำจะเป็นดาวตัวหน้าแต่กลับมาตีโอ้โหทำนองอย่างดี
พี่ตัวหลังได้นะตัวหลังได้นะ
เวลากูโชว์
ได้ยาไปกว่าไปยา
พี่จุงเลข
มีมีมี
พี่พี่เลข
มาชีคู่
เลขสิบเลขสิบสาม
มันจะตายมันจะตายแล้ว
สิบสามขอกระสุนนะ
เอาหกมา
ขับไปเซิร์ฟขับไป
สิบห้าขอยา
อะไรนะพี่
สิบห้าขอยาหน่อยพี่สิบห้าขอยาหน่อย
ได้ขนาดตรงนั้น
ขอกระสุนหน่อยดิ
โอ้โหมาถีบสตันกูเด็กเหี้ย
เฮ้ยหลังบ้านเข้าตัวนึง
แม่งแม่ง
พี่เติมไม่ใครมีใครครบจังพี่
ใ
ใครมียาปะ
เอาไอ้ยุบยุบเลย
ไม่เห็น
ขออนุญาตลงไปเล่นนะมามาขออนุญาตลงไปเล่น
ไม่ไหวมันไม่ไหว
โทษโทษพี่ reload อยู่เนาะ
ไม้ก็ไม้เถอะให้มีศพอ่ะมันไม่ไหวหรอก
บังให้กูบังให้กูบังให้กูบังให้
บางบางพี่ยังอยู่เฉยพี่พี่คนมาก็ยิงได้
ล้ม
ตายตัวชุบตาย
หลบกูหลบ
พี่เดินพี่เดินสวยไปหน่อยพี่โดน
ปืนอยู่ก่อนตั้ง
ฝาก
เฮ้ย
ฝากไล่
หน้าเหลือง
แต่
โอ้ยฝัน reload เว้ย
ยิงมาเลยยิงมาเลยมาละมาละยิงมาเลย
จอม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
สวยผมกันนอกผมกันนอกข้างนอกวง
ลูกสวนหมดเลยพี่
ไม่ต้องการหลอกตายหรอกไอ้เชี่ย damage สามสาม
ออกไปออกไปหาก่อนไป
ได้พี่ได้พี่
เล่นกันเลยพี่เล่นกันเลยเล่นกันเลย
มีมียาไหม
พี่เตรียมเลย
แค่มันมีสามสามพี่ลอง test ดิ
ไอ้เหี้ยสามสองคนทุเรศ
หนักมาก
เทียบกับสามสาม
พยาไปดิจุง
เลขเลขสามเลขสิบสามขอหน่อย
ต้องการยาเลยต้องการยา
กูได้อ่ะ
ย้อนย้อนไม่ใช่เรื่องอะไรนะ
พี่มาดิพี่เนิร์
ไม่เห็น
คนละครึ่งทางมาดิ
ขอขอบวกก่อน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ล้ม
จะโดนอะไรก็
โอ้ยมันจะสับนะมันจะสับนะ
โอ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตาย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ด้านหลังพี่ด้านหลังพี่
โอ้ย
มันไม่เข้านะ พูดถึงอะตอนแรกอะ
ไปพี่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไอพี่เจอจุด airdrop พี่จุด airdrop พี่พี่กว่า
เออพี่พี่โชคเล่นกันเนิร์กไปเลยพี่โชค เอาให้อยู่เอาให้อยู่
ไล่ไล่ชื่อไปก็เยอะอะเฮ้ยมันอยู่ข้างนอกคันนึงอ่ะ
พี่โชคเอาให้อยู่พี่โชค สวย
โอ้ย
เออมันไล่ทำเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ปัญญาอ่อนนะ
ยิงยับ
พัง
เหี้ยได้ยิงมั้ยเหี้ยได้ยิงมั้ย
ชุบในพุ่ม เออ
บ้านข่าวตัวหนึ่งนะเหมือนจะเข้าเอเราตัวหนึ่งนะ
ไปเข้าเข้าบ้านเข้าบ้านเราก็ได้
ได้พี่เอ
เอมาไปจงเอมา
เออ
เปลี่ยนละ
ไปให้เดี๋ยวพี่ไปให้
บ้านข่าวเพิ่งขับไปอ่ะไม่รู้เข้ายัง
อะไรพี่
มาดิซานมาดิ
อีกตัวอีกตัวบ้านข่าวอีกตัว
โอเค
พังไม้ก่อนพังไม้ก่อนพังไม้ก่อนเหี้ยพี่กระโดด
ไปบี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 ชัวร์ไปบี
บีบีเราใช่ปะ
ใช่ใช่
เลขสี่นะพี่เลขสี่
มาเดี๋ยวทีเดียว
ตายได้ไง
เฮบี้มันโล่งพี่
หลังตายเลยไง
ไม่เทศแต่ยังไป
เสร็จแล้วพี่
เดี๋ยวมันก็เบิกรถมา
มาแจ้งเกิดตอนนี้มาแจ้งเกิดไปเดียว
มันอยู่
อุ้ยเหี้ยดัดโอ้โห
อะไรพี่อยู่ไหนเนี่ย
เลยนะ
เอามันเบิกรถหายไปไหนอะ
รู้ตัวกูได้
เราดูขวาบนอยู่เนี่ย
กุดครับ
ลำแน่เลย
ผมเหี้ยอะไร
ได้นะพี่
เบสเบสเบสเอายาเบสยาเบสยายาหลังหลัง
เหี้ยพอเรา
ยี่สิบพี่ยี่สิบ
เราพร้อมมันไม่เอาอะไรเลยนี่
ได้สามสามเจ็ดอ่ะไป
กายพร้อมใจพร้อมเราทำได้
เฮ้ยยาหมด
ผมไม่ถึงว่าพี่ผมโดนไล่ด้วยล้ม
นี่ไงหนึ่งไอ้เหี้ย
โอ้ย
เก่งนะ
ตายหมด
เหี้ยโคตรยาก
ยาหมดยาหมด
คุณล่วง
โอ้ยไปมาเชมา
เฮ้ยเอาเกินเราสองคนมึงเอาเกินไปเปล่า
ผมเอง
ดีเลยนะเจ๊ปล่อยหลังนี่เพื่อนปล่อยหลัง
เธอมาได้ทันเวลาพอดีปะพี่ออน
เก็บเก็บได้เก็บได้
ไอตี้อ่ะ
ไปพี่ยิงปืนให้
เหี้ยไม่มียาสับ
มาเชล้มไป
นี่
กูเก็บ
จุงกูได้กระสุนไอ้จุงเอากระสุนปัก
กูเก็บอยู่นะกูเก็บอยู่นะ
เหลืออะไร
เก็บแล้วเก็บ
โอ้ยปักหลามปักหลาม
เหี้ยว้ายสัตว์ปิดตำนาน
ล้มล้มล้ม
เฮ้ยปักหลาม เอ้า นึกว่าปักหลามตาย
ควยเนี่ยแหละเราคือสาม
เฮ้ย
ปืนกัน
โอ้
มันโดนมันโดนไฟเผา
กูต่อยกูต่อย
ยังไม่ได้เก็บนะ ยังไม่ได้เก็บนะบีมันอ่ะ
เอาตัวรอดไปเอาตัวรอด
สวย
ใครเก็บอยู่อ่ะ
สู้กันแทบตายเหี้ย
ผมเก็บได้ป่ะผมเก็บนะ พี่อ้อน
เฮ้ยมึงมามามาดูใกล้ธงดิว่าใกล้ธงมันเก็บ
ฉลามตายเวส
เฮ้ยมันเก็บไอ้เอ้ยมันเก็บมันเก็บ
ยาหมดยาหมด
โอ้ยนะ
มันเก็บมันเก็บอยู่
เชื่อ
เจ็บเจ็บเจ็บไปชอบ
มันเจ็บโชคโชคเจ็บสวยโชคสวยสวยมาก
เหี้ย
น้อย
โอ้
สวยด้วย
อ้อ
ปืนปืนไปล้ม
อ้อ อ้อ
ทำไม
ปืนล้มปืนล้มเฮ้ยสัตว์ไม่ล้มวะ
เอาไปเอา
เก็บอีกแล้วเก็บอีกแล้วเก็บอีกแล้ว
ดำมันปากฉลาม
อยู่โดนใส่มัน
มามา
โอ้ยโอ้ยยาหมด
ไปเลยอ่ะ
เฮีย
ยาไม่มีเลยว่ะไอ้เหี้ย
ยาย
ยาอยู่กับ
กลัวไปไหนกลั
ยาอยู่พี่บดีพี่ผมให้พี่บดีไปหมดแล้ว
เหี้ยมาดีมึงอมน้ำเหี้ยอะไร
เอาไหมผมบอกให้มาเอาหมดแล้วอันนี้มาเอาหมดแล้ว แต่ของไอ้กล้วยมันได้เซตใหม่ไม่ใช่หรอให้เซต
เซิร์ฟไปเก็บ
จุกกระสุนกระสุนเหลือเท่าไหร่พี่
กระสุนเหลือสิบห้าน้อง
ตะกี้ก็ให้เวทไป
เอาสิบขวดพอแล้วสองนาทีได้อยู่
เซตใหม่อ่ะเซตเก่าผมแจก
พี่โดนอะไรฆ่าสักฝั่ง
เฮ้ยด่าจะตาย
ไม่คือผมตั้งใจ
สวยบ้าง
กูได้ยาละ
คือผมตั้งใจนะ
ไม่เป็นไรตัวหลักก็ได้ไอพี่ อุ้ยพี่เธอพี่เธอมันเต็มเลย
พูดกันตรงๆอ่ะ
มาเนี่ยได้ได้
คือผมตั้งใจ
ไอ้จุงเลขอะไรกูมีกระสุนไอ้จุง
เลขสิบสาม
อยู่บ้านพี่อยู่บ้านอยู่
กูเอากระสุนไปให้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 ไป
อ่ะดูดูดูมามาสองนาทีท้ายนี่เดี๋ยวเอาให้โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม
ขอยาขอยา
เฮีย
ต่อบางนานี่ฮาเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
อะไรนะพี่
มันอยู่ไหน
เจก่อสร้างเจก่อสร้าง
เอ้ยบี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 
ไอ้เจมส์หมดแล้วน้อง
บีไม่มีใครเก็บ
ดูนะ
ไอ้เจ๊
ลงอยู่
แบบพี่ออนนะแบบพี่ออนด้วย
จะเกิดแล้วเว้ยเนื้อมันเกิด
แต่ไว้
ไอ้เหี้ยยาหมดชิบหายแล้วมีใครมียาแบ่งไหมอ่ะ
อยู่หลัง
เออมันจะบุกเอเรามันจะบุกเอเราฟังกูมันจะบุกเอ
พี่โชคพี่โชค
เดียวเลยอ่ะ
เลขอะไร
เลขเจ็ดเลขเจ็ด
ยี่ห้ายี่ห้าสองห้าสองห้า
ตายตายมันกัดโคตรเยอะเลยพี่
สองห้า
มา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 
มันมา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 
ให้แค่สี่เบนก่อนน้องพี่จะเกิด
เจ๊เข้าบีมันอ่ะ
ล้มหนึ่ง
ผมเองมา
น้อยไปปะ
พี่ผมเหลือห้า
ล้มสอง
อันนี้ขอลงไปเล่นนะ
ปืนล้มล้มสามก่อสร้างปืนอยู่ก่อสร้างปืนอยู่ก่อสร้างลึกล้มอีกล้มอีก
ตัวนะครับจับ เนิร์กเนิร์ก
นี่ไงเฮียสาวอ่ะ
พี่ปากหลามกัน
สลับล้มสลับล้ม
ไอ้เวทน้องกูมา
ได้หรอกนี่ได้ไง
พี่ยืนให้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 งามๆ
เอ็นตัวไม่พลิกไม่ไม่ฝืนฝืนไม่ปั๊มยา
กระสุนเหลือห้านัด
ปืนบ้านแดงปืนอยู่บ้านแดง
ตีตีตัวนั้นไป
ตีตัวนั้นไป
พี่โยพี่โยมาชุบน้องหน่อยดิ
อยู่ไหนอยู่
โอ้โหดูดิ
ปางตาย
ช็อตแบบโคตรประธานอ่ะ
ผมชอบอยู่พี่มีมันได้ไหมพี่
พี่
หนึ่งน้อง
พี่อยู่เนี่ยเนาะ
กูเห็นนะน้อง
หนัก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 
เฮ้ยโชคกูโชคทานนานน้องเหี้ย
ต่อยไปต่อยไปสวย
ไม่มีเสีย
จริงพี่ผมวิ่งมาหาพี่ต้องนานนะเนี่ย
ไม่มีเสีย
ผมวิ่งมาตั้งแต่เอแล้วอ่ะ
ปากหลามล้มเนิร์ดปากหลามล้ม
มันเจ็บมันเจ็บพี่บามันเจ็บ
มันอยู่ไหนอะ
ไอ้โชคเอา
ผมที่ผมที่ อุ้ยเอาเอาถ่ายเลย
วิ่ง
ล้มสามอยู่
เอเลยยังวิ่งหน้าตาม
พี่บาม
อย่าเสียอย่าเสียน้อง
โอ้
กินไข่กินไข่ให้มันกินไข่
เก็บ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 บี
ไป
เป็นเฮียอะไรนักหนาวะ
เก็บบีใครเก็บ
เฮ้ย
เก็บกูเก็บ
เจเจเจ
เฮ้ยไม่ทันแล้วไอ้สัตว์
เอ้า
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บน้องเดี๋ยวกูลุกเดี๋ยวกูลุกเดี๋ยวกูลุกเก็บ
ด่วนเลยพี่ด่วนเลยขอด่วนด่วนเลย
ไม่เจออ่ะ
ด่วนแบบด่วนพิเศษเลย
เหี้ยดีนะไอ้สัตว์
ปืนมันอยู่กลาง
เก็บแล้ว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 
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ พี่พี่คันได้ไหม
สัตว์เอ้ยไม่ทัน
ไม่ได้วะ
ถีบปูนว่ะ
ตอนแรก
มา
ตอนแรกไอ้เหี้ยยิงให้เนิร์ดไม่ทัน
ก่อนเอาดิ
ตั้งไอ้เหี้ยเรา
ก่อนต้องจับ
ฆ่าอยู่สองคนมึง
เฮ้ยฮัลโหลก่อสร้างทะลุมาหน่อย
โอ้ย
โอ้
ก่อสร้างทะลุมาหน่อยก่อสร้างทะลุมาหน่อย
สามตลอดเลยว่ะเบื่อว่ะ
เอ้ยเฮ้ยเบื่อป่ะ
เก็บไม่ทัน
เอาเอาดียังมีคนชุบไหมยังมีคนเชื่อในตัวผมอีกเหรอวะ
เก็บไม่ทันละ
เวลาเบื่อ
กูหมุนตั้งนานไอ้สัตว์
เอาที่ชุบหมด
หมุนเว้ยไอ้ที่โหล
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
สลามตายอุ้ยไม้บ้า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 
ไม่มีภาพเลยเฮียพอเราสิบสองคนอ่ะโอ้ไม่มีภาพเลย
โหพี่เดินมันกันเยอะเรื่องโคตรยากอะพี่
ไอ้นะ
เมื่อกี้ยิงยิงไอ้ตอน
ขอรีเกมไม่ขอรีคอมแป๊บนึงนะ
ไม่ทัน
รีคอม
รีคอมเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
รีคอมไม่ได้หรือว่าปิดปิดคอมไปนอนเนี่ย
เรียบร้อยหนีแล้ว
วาโลให้รีเกมมะเนี่ย
พี่กลัวพี่กลัว
เขาอยากเล่นวาโลว่ะ ไม่เอาพวกมึงเป็นปีศาจไอ้สัตว์
พี่กลัวบอกฟุตป่ะพี่กลัว
เฮ้ยบอกคุณอ่ะน้องเล่นมาล่ะเดี๋ยวพี่พาเดี๋ยวพี่พาเวลน้อง
มามามาเฮ้ยเวลตันแล้วไม่ต้องไปไปสภา
จอยผมมาพี่กลัว
เดี๋ยวพี่พา พี วี พี
จอยจอยอ่ะน้องเอาชื่อมาเอาชื่อมาเอาชื่อมา
เล่นอะไรอ่ะเล่นอะไรอ่ะ
เปิด
เราบอกพี่เราบอกเราบอกเราบอก
เปิดตี้วันพีซกันดีกว่า
เราบอก
พี่กลัวผมแล้วพี่กลัว
ไม่ไม่ไม่อีกตัวนึงอีกตัวนึง
เล่นอะไรกันอ่ะเล่นอะไรอ่ะเราบอกมันคืออะไรอ่ะ
เกม
เขาว่าเองปีอะไรอะปีศาจงงว่ะน้องคืออะไรอะพี่
แบบ
มันทำอะไรอ่ะมันทำอะไร
คนแก่อายุสิบอายุแปดขวบถึงสิบสาม
ไปไป
คนจะเยอะ
คืออะไรอะคืออะไรอะ
มันทำอะไรอ่ะที่จะไปเล่นกันอ่ะ
ตามหาผลปีศาจพี่แล้วก็หาแกนหาวันพีซ
ใช่ครับ
ใช่หรอ
จัดไอ้เหี้ยเพ้อจัดเลย
โอ้โหจะไปล่าโอ้โหจะไปล่าค่าหัวกันละจะไปไล่ไล่กระทืบคน
งั้นผมขอ ขอเติมพลังก่อนนะ
เติมพลังทำอะไรอ่ะที่ว่าที่ว่าเติมพลังนี่ทำอะไรอ่ะ
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เข้าข้างว่าตน